คุณผู้ชมครับจากร้านข้าวเปิบร้านเยี่ยเครื่องอิ่มอร่อยกันแล้วมีแรงกันแล้วมาเที่ยววัดกันต่อวันนี้ผมนําเสนอหนึ่งวัดนะครับคือจริงๆแล้วสําหรับคนท้องถิ่นเนี่ยวัดตลิ่งชันเนี่ยไม่ใช่วัดที่แปลกใหม่แต่ว่าสําหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปหรือว่าคนที่ไม่ใช่คนท้องถิ่นอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อวัดตลิ่งชันของศรีสัชนาลัยมากนักจริงๆแล้ววัดนี้เป็นวัดที่มีความเก่าแก่พอสมควรเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้พบประวัติการสร้างวัดที่แน่นอนนักแต่ว่าถ้าเราสังเกตจากจิตรกรรมฝาผนังภายในพระโบ,บสถ์เนี่ยน่าจะวาดขึ้นสมัยรัชกาลที่4ที่5นะครับคืออย่างน้อยรอ4รอ5มีวัดนี้แล้วแน่นอนเพราะว่าภาพจิตรกรรมแล้วก็รายละเอียดบางอย่างมีธงชาติ ที่ยังเป็นธงพื้นแดงแล้วก็มีมีช้างสีขาวอ่ะยังมีอยู่นะครับอันนั้นก็ช่วยแสดงให้เราเห็นได้อย่างหนึ่งถึงยุคสมัยของการวาดแน่ๆสีสัชนาลัยเนี่ยคุณผู้ชมมีการเรียกชื่อมาแล้วอย่างน้อย5ชื่อนะครับคือเริ่มแรกเลยเนี่ยเท่าที่มีการบันทึกกันไว้คือเมืองคือเฉลียงนะครับ ชื่อชื่อแรกน่าจะเป็นเฉลียงชื่อที่2จากเฉลียงเปลี่ยนไปเป็นสีสัชนาลัยอย่างน้อยก็ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงแล้วแน่ๆจะบอกว่าเป็นเมืองคนละแห่งกับเมืองเฉลียงก็น่าจะสามารถพูดได้เพราะว่าจากเมืองเฉลียงที่มีวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียงเนี่ยปุยาตายายเราได้ย้ายตำแหน่งที่ตั้งของเมืองคือจะเกิดจาก ความที่เมืองมันโตมากจนขยายไม่ได้เพราะว่าตรงนั้นเป็นเป็นแม่น้ำยมล็อกเป็นเกือกมา้าล้อมไว้หรือเปล่าหรือว่าจะเกิดจากการที่แม่น้ำยมเปลี่ยนเส้นทางการการเดินหรือเปล่าเหมือนกับที่แม่น้ำป่าสักเปลี่ยนการเดินแล้วก็ต้องเปลี่ยนเมืองศูนย์กลางจากละโวมาเป็นอโยธยาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับคือมันอาจจะมองได้สองแง่แต่ผมว่าทฤษฎีที่บอกว่าการขยับ จุดศูนย์กลางจากเมืองเฉลียงมาเป็นศรีสัชนาลัยเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นเพราะว่าแม่น้ํายมเปลี่ยนเส้นทางการเดินมากกว่านะครับก็จริงๆแล้วก็เป็น2เมืองแต่ว่ากําแพงเมืองเนี่ยเขาต่อกันนะครับโดยมีจุดต่อจุดเชื่อมของกําแพงเมืองสองแห่งระหว่างเมืองศรีสัชกับเมืองเฉลียงเนี่ยจุดเชื่อมอยู่แถวแถววัดโคกสิงขารามนะครับอ่ะชื่อที่2คือศรีสัชใช่ไหมชื่อที่3ก็เป็นชื่อที่ทางล้านนาเรียกคือเชียงชื่นล้านนาเรียกเมืองนี้ว่าเชียงชื่น สวนยุธยาเรียกชื่อที่4เรียกว่าเมืองสวรรคโลกนะครับแล้วก็มีอีกยุคหนึ่งเป็นชื่อที่5ต่อมาเนี่ยเขาเรียกเมืองนี้ว่าเมืองวิเศษชัยสัตย์คุณผู้ชมวิเศษชัยสัตย์คือสัตยาสัตยะนะครับวิเศษชัยสัตย์เป็นอีกชื่อหนึ่งเป็นชื่อที่5ก่อนที่ในปัจจุบันก็จะเป็นเมืองศรีสัชนาลัยนะครับคุณผู้ชมอันนั้นก็เป็นเรื่องอความรู้ เบื้องต้นคร่าวๆนะครับเท่าที่ผมพอจะรู้เกี่ยวกับที่มาของบ้านเกิดตัวเองอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในพระโบส์นี่คือประตูโบน,นะครับพระพุทธรูปองค์นี้ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อโตนะครับคุณผู้ชมเมื่อเมื่อสักครู่นี้ผมมาเดินสำรวจแล้วก็นมัสการมากราบไหว้ท่านแล้วเป็นพระพุทธรูปที่เป็นศิละปะสุขโขทัยโดยแท้นะครับหน้าตักเนี่ยกว้าง3าอง คุณผู้ชมองค์ใหญ่มากคือเป็นพระสุขโขทัยที่ถือว่ามีขนาดใหญ่เป็นอันดับ3ที่ยังอยู่ในที่ยังหลงเหลืออยู่ในเมืองศรีสัชนาลายัยหลงหลอยู่ในจังหวัดสุขโขทัยดีกว่านะครับในข้อมูลของวัดแจ้งว่าเป็นมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ3เลยพุทธลักษณะเนี่ยสุขโขทัยแท้ๆเลยคุณผู้ชมสังเกตที่สังาติเขียวตะขาบนะครับ พระพักของท่านก็เ,เรียกว่าคือสวยงามอ่ะสวยงามในแบบสุขโขทัยนะครับแล้วก็มาดูที่นิ้วพระหัตเห็นไหมจะมีความสั้นยาวเหมือนกับเหมือนกับมนุษย์จริงๆนะครับเพราะว่าในบางบางยุคบางสมัยเนี่ยนิ้วพระหัตของพระเนี่ยปุย่ะตายายอาจจะทําไว้เป็นนิ้วที่มีความยาวเท่ากันหมดนะครับพุทธลักษณะก็สุขโขทัยแท้ๆหน้าตาก็แบบนี้ นะครับอิ่มเอิบแล้วก็มีเมตตาดูแล้วสวยงามลงตัวมากๆคุณผู้ชมครับส่วนจิตรกรรมฝาผนังในพระบรมสถแห่งนี้เล่าเล่าไว้สองประเด็นน่ะสองเขาเรียกว่าสองเซตดีกว่าอ่ะคือด้านประตูตรงข้ามพระประธาน กับด้านหลังพระประธานเนี่ยคุณผู้ชมจะเล่าพุทธประวัตินะครับอย่างผมจะหาราตรงนี้ทาไมล่ะมาเล่าตรงนี้ก่อนสิตรงนี้จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าประสูตรนะครับที่เนี่ยช่างที่วาดเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้ว่าเมืองนี้พระพระพุทธเจ้าเกิดชื่อว่าเมืองกบ,บิลพัท นะครับพอ,พ,อพอมองออกไหมผมพยายามซูมให้ดูคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นภาพมาพรผจญเล็กๆนะครับมีพระแม่ธรณีบีบมวยผม,มเห็นไหมมีเสนาพญามารโดนน้ำท่วมกันพอสมควรนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตอนที่พระพุทธเจ้ากำลังจะตรัสรู้ก็มีมารผจญเห็นไหมมีธิดาพญามารพญาม,มาไร้รำยั่วกิเลสนะครับแต่พระพุทธเจ้าก็ไม่หลงกิเลส ด้านนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องการประสูิส่วนด้านหลังพระประธานเนี่ยคุณผ,ผู้ชมปู่ย่าตายายมีคำอธิบายไว้ตรงนี้ชัดเจนว่าเมืองนี้พระพุทธเจ้าเข้าสู่พระนิพพานชื่อว่าเมืองกุสินารายนะครับเดี๋ยวด้านนี้ให้ดูด้านนี้ก็จะมีรายละเอียด ตรงนี้เป็นพระพุทธเจ้าก็อรินิพานเห็นไหมมีเลาสาวกนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นการถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าเห็นไหมแล้วก็ดูการแต่งตัวของคนนี้คุณผู้ชมคนนี้ที่ถือไม้ตะพดเนี่ยพอจะเห็นไหมคนนี้ถือไม้ตะพดนะครับมีใส่หมวกกะโลเนี่ยเป็นการแต่งตัวในประมาณประมาณรห้านะคุณผู้ชมเราจะ รับรู้ถึงเรื่องยุคสมัยการวาดได้บางครั้งอะ่ะช่างเขาจะสอดแทรกไว้ในรายละเอียดของภาพนี่แหละนะครับทีนี้จากด้านหน้ากับด้านหลังพระประธานคุณผู้ชมรู้จักทศชาติไหมท่องได้ไหมเตชะสุเนมะพูจานาวิเวนะครับเตชสุเนมะภูจานาวิเวเตก็คือเริ่มจากห้องที่หนึ่งนะครับเตมี เตมีใบอ่ะเตมีกุมารนี่ครับพระเตมีกุมารช่างเขาก็เขียนไว้นะครับส่วนจินด้านล่างเนี่ยมีรายละเอียดพอสมควรผมไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องรามเกียรติ์หรือเปล่าหรือว่าเล่าเรื่องอื่นใดคุณผู้ชมท่านใดพอจะมีความรู้ช่วยเติมให้ผมด้วยนะตรงด้านล่างอันนี้เป็นพระมหาชนกนะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะมีเรือแล้วก็มีเรือตรงน้นมีเรืออับปางมีเรืออับปางตรงโน้นเห็นไหม ผมก็พยายามซูมกล้องนี้ก็ได้แค่นี้แหละคุณผู้ชมนะครับนางมณีเมฆขลาก็มาช่วยพระชนกประม่าชนกไว้ช่องต่อมาเตชะสุก็คือสุวรรณสามสุวรรณสามชาดกคุณผู้ชมเนคือเนมิราชเนมิราชนะครับตรงนี้อันนี้เป็นมโหสถเตชะสุเนมะมะคือมโหสถนะครับ เตชะสุเนมะภูภูคือภูริทัชชาดกตรงนี้จะมีตัวรูปรูป,รปนาคอยู่หน้าคือทัตตะนะครับภูริทัตตะนะครับจะเตชะสุเนมะภูจะจะคือจันทกุมารจันทะนะครับจันทกุมารน,นาคือนารทฐชาดกรายละเอียดคุณผู้ชมไปหาอ่านกันเอง,เองนะ Google ดูถ้าอยาก ทราบรายละเอียดของแต่ละแต่ละชาติของพูรเจ้า10ชาติสุดท้ายนะครับวิคือวิธุระบัณฑิตนะครับตรงนี้ตรงทางซ้ายมือเนี่ยก็จะมีการเล่นสกากันเพื่อจะชิงตัววิธุระบัณฑิตไปด้วยนะฮะผมก็รู้คร่าวคุณผ,ผู้ชมแล้วก็ชาติสุดท้ายคือเวคือเวสันดรชาดกนะครับทีนี้ช่างเนี่ย จะมีการสอดแทรกชีวิตวิถีชีวิตของชาวบ้านไว้ด้วยคุณผ,ผู้ชมดูเดี๋ยวนะตรงนี้คือตรงตรงนี้ตรงซ้ายมือเนี่ยจะมีวงปีพาดเครื่อง5้าปีพาดเครื่อง5้าเห็นไหมคือผมเรียนเ,เล่นปีพาดมาก่อนก็พอจะทราบได้บ้างพอเห็นนะครับมีของวงใหญ่มีนาทเอกนะฮะมีตะโพนมีกลองทัดแล้วก็มีปีตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะมีเครื่องเครื่องเคาะเครื่องหนึ่งเพิ่มขึ้นมาคือโมง นะฮะตรงนี้ต่อมาเนี่ยผมคือผมมองแล้วเนี่ยลักษณะคล้ายๆกับคล้ายๆก,กับทรัมโบนแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นเครื่องเป่าชนิดหนึง่งนะฮะที่ผมยังเห็นในเวลามีพระราชพิธีอะ่ะก็ยังใช้กันอยู่เป็นแตรแบบทรงประมาณนี้นะฮะมีความงอๆแล้วก็ตรงนี้อันนี้สำคัญเป็นลักษณะของวงมังคละคุณผู้ชม มังคละจะเป็นดนตรีพื้นบ้านของเราที่ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียนะฮะคือจริงๆแล้วในวงมังคละเนี่ยจะมีจะมีเครื่องเคาะอยู่ทั้งหมด3-4ชนิดอะตรงที่ผมเห็นเนี่ยคือกองสองหน้านะครับกองสองหน้า2ตัวกับปี่อาจจะเป็นปีนะ่จีน่ะ ะะปีหนึ่งตัวกองสองน้าสองตัวแต่สิ่งที่หายไปที่ผมไม่เห็นนะี่ยคือพระเอกก็คือต้าตัวมังคละกลองมังคละหรือว่าจกโรสเนี่ยหายไปนะครับแต่ก็โอเคละช่างน่าจะตั้งใจที่จะสื่อถึงกลองมังคละกลองมังคละซึ่งเป็นคือมีมีบันทึกนะครับว่าในท้องถิ่นของที่เนี่ยของชาวบ้านตะลิ่งชันเนี่ยสมัยก่อนย้อนกลับไปคนท่าคนแก่เล่าให้ฟังเมื่อสัก ห0สิปีก่อนเนี่ยมีวงมังคละอยู่3วงคุณผู้ชมคือถึงแม้ว่าอย่างที่บอกว่าในภาพนี้ให้ดูกทีถึงแม้ว่าในภาพนี้ผมจะสังเกตแล้วผมผมยังยังไม่เห็นพระเอกของวงคือกองมังคละคือจะเป็นแบบตัวเล็กๆนะฮะคือจะต้องถ้าถ้านั่งตีตีคนเดียวได้แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีการเคลื่อนที่จะต้องใช้สองคน คือคนถือกลองมังคละคนหนึ่งกับคนตีกลองมังคละอีกคนหนึ่งกลองมังคละจะทําหน้าที่เหมือนเหมือนตัวคอยตอดอะคอยตอดจังหวะเหมือนคือถ้าถ้ากลองสองหน้าคู่นี้เป็นเป็น,เป,นเป็นกลองชุดในวงในวงสตริงปัจจุบันเนี่ยกลองมังคละจะทําหน้าที่เป็นประกชชันะฮะคือคือเป็นตัวสอดแทรกเติมสีสันระหว่างจังหวะหลักอะคุณผู้ชมนะฮะนั่นแหละคุณผู้ชมครับนี่คือความสวยงามของภายในพระโบสถ ของวัดตลิ่งชันที่บ้านผมเดี๋ยวให้ดูเต็มๆอีกทีหนึ่งก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะครับนี่สวยงามมากๆโดยเฉพาะไฮไลท์ก็คือพระประธานหลวงพ่อโตองค์นี้แล้วก็ไฮไลท์อีกอันนึงก็คือเรื่องของจิตรกรรมฝาผนังที่เอาจริงๆนะผมได้ยินพ่อผมพูดถึง ชื่อวะัดตะลิ่งชันจากปากพ่อเนี่ยเป็นพันๆครั้งตั้งแต่เกิดมาเนี่ยแต่ผมไม่เคยมาที่นี่เลยจนกระทั่งเมื่อห้าหกปีที่แล้วน่าอายมากคุณผู้ชมไม่รู้ว่าบ้านตัวเองมีของดีผมเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับหลวงพ่อโตเนี่ยมีมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าพระศรีเมืองวิเศษชัยสัตว์พระศรีเมืองวิเศษชัยสัตว์ก็คือตั้งตามนามของเมืองที่ครั้งหนึ่งช่วงหนึ่งก็เคยมีชื่อว่าวิเศษชัยสัตว์นะครับกราบลาหลวงพ่อโตหรือว่า พระศรีเมืองวิเศษชัยสัตว์แล้วก็เดี๋ยวเราไปลารายการกันข้างนอกนะครับคุณผู้ชมเดินดูข้างนอกสักรอบหนึ่งไหมในช่วงสงกราน์เนี่ยจะมีพิธีแห่พระพุทธรูปสําคัญของวัดนะฮะตามแม่น้ําให้ประชาชนได้สักการะด้วยแล้วก็ช่วงทอดกรถินก็จะมีการะเล่นนะครับโดยเฉพาะกลองมังคละเนี่ยถ้าในบันทึกก็จะเป็นวง วงมังคละจะเอาไว้บรรเลงในช่วงที่มีงานแบบนี้นะฮะในกระแพงแก้วก็จะเป็นความสวยงามก็แบบนี้ตอนนี้มีผมคิดว่าทางวัดน,น่าจะกำลังซ่อมหลังคานะครับก็มีการสร้างหลังคาโครงเหล็กมาคุมก่อนแล้วก็กระเบื้องก็น่าจะบุรณะนะคุณผู้ชมนี่เป็นช่วงที่อยู่ในระหว่างบุรณะเมื่อกี้ผมคุยกับหลวงนาหลวงอาท่านก็บอกว่าโอ้ยเข้ามาถ่ายได้เข้ามาถ่ายเลยนะครับ คุณผู้ชมมาศรีสาชนาลายัยนอกจากอุทยานประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยอย่าลืมนะยังมีวัดที่น่าสนใจนอกจากวัดตลิ่งชันนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกวัดแห่งหนึ่งชื่อวัดเชิงคีรีอยู่จริงๆอยู่ใกล้กันมากนะฮะหน่อยเดียวเองห่างกันไม่ไม่ถึงกิโลอะ่ะแป๊บเดียวนิดเดียวเลยนะครับก็ในวัดเชิงคีรีเนี่ยมีพระบาททลักษ์ที่สำคัญด้วยคุณผู้ชม พระบัทลักษ์คือรอยพระพุทธบาทนะครับมีจารึกอักษรภาษาไทยด้วยคือเราอ่านกันออกอ่านออกแน่นอนนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาไปวัดเชิงคีรีวันหลังเพราะว่าอาจจะต้องได้รับคําแนะนําเรื่องข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะด้วยนะครับเอาละรุ่นเก่าเอาดอ 4K พามาไหว้พระมาดูจิตรกรรมฝาผนังนะครับผู้ชมณวัดตะล่งชัน อำเภอศรีสะชนาลัยจังหวัดสุขโขทัยบ้านเกิดผมเองบ้านเกิดผมเองแต่ว่าพ่อผมพูดถึงวัดตลิงชันเป็นเมืนหมื่นแสนๆครั้งในชีวิตแต่ว่าตัวเองเพิ่งจะเคยมาเมื่อไม่เท่าไหร่เองโอ้ตายแล้วอยู่ใกล้ปลายจมูกเกินไปนะแล้วก็สมัยเด็กก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าบ้านตัวเองมีของดีสําคัญอะ่ะไม่สนใจอะ่ะเพิ่งจะมารู้ตอนโตแต่ก็เอาละยังไม่สายเกินไปก็ถือโอกาสมาให้ผมรู้ อะไรมีความรู้อะไรผมก็จะพยายามถ่ายทอดให้คุณผู้ชมรู้เท่าๆกับที่ผมรู้เนอะท่านผู้ใดมีความรู้เพิ่มเติมโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องผ้าฝาผนังตรงตรง,ตรงด้านล่างอะว่าเขาวาดรูปอะไรเป็นรามเกียรติ์หรือเปล่าหรืออะไรเพราะว่าเมื่อเมื่อกี้ก็เห็นมีรูปควายมีมีควายดำควายเผือกด้วยผมไม่แน่ใจว่าเขาเล่าเรื่องอะไรนะครับแล้วกเ็เดี๋ยวผม ผมตะกี้ผมลืมซูมให้ดูธงชาติที่เป็นที่เป็นธงธงแดงแล้วก็มีรูปช้างอ่ะเดี๋ยวผมอินเสิร์ตผมอินเสิร์ตให้ให้ดูนะครับผมโอเคลากันไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้ารุ่นเก่าเอาดอสวัสดีครับ